สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ผมหนุงหนิงสิงหราชหรือจ่าสิงห์จากละครซิทคอมผู้กองเจ้าเสน่ห์วันนี้ผมอยู่ที่โครงการของบุญชนะที่ดินแบ่งขายนะครับ และจุดที่ผมยืนนี่คือ บุญชนะรีสอร์ทนะครับ เป็นอีกอีกหนึ่งสถานที่ที่เชิญทุกท่านนะครับ เข้ามาพักผ่อนหย่อนใจในโครงการของบุญชนะที่ดินแบ่งขายแห่งนี้ มีทั้งแปลงบางนา มีทั้งบางปะกงนะครับ ทราบข่าวจากทีมงานว่าตอนนี้นะครับมี รถนะครับ ซึ่งเป็นรถซากรถซึ่งทีมงานไปรอรับอยู่ พี่บุญชนะสั่งหัวรถเป็นซากรถเก่าๆมาทำไม เดี๋ยวไปดูกันครับว่าทำอะไรได้รถแบบนี้อ่ะมาพอดีครับนะครับนะครับ มาแล้วมาแล้ว นี่ฮะ มาแต่หัว คนหรือกระปอมหรือมันเป็นรถหรือยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆ รถคันนี้เนี่ยครับคนขับเขาบอกว่าเป็นหัวรถบรรทุกของทหารนะครับ ยุคของ ทหารจีนแดงนะครับ ก็เลยจะไม่ค่อยได้เห็นกันนะครับเป็นเป็นหัวรถแบบรุ่นเก่า คือคนสมัยนี้ไม่มีโอกาสได้เห็นครับ หายากครับ
นี่กระจกนี่นี่จ้า นี่
โอ้โห
มันยังหมุนได้เนี่ยอ้าว
อ่าหมุนได้อยู่ฮะกระจกนะครับ
ตอนลงอ่ะ เออได้ด้วย เออเนี่ย ได้
แล้วแล้วกระจกนี่ก็พับขึ้นพับลงได้ด้วยกระจกหน้า
เอาได้เดี๋ยวพักให้ดูครับ
อืม นี่
แม่
ไง ต้องการรับลมก็เปิดไว้แบบนี้ แต่ถ้าฝนตกก็พับอ่า นี่อ่าคือกันฝนได้เลย
ปึ๊บแล้วก็ล็อก
นี่
เครื่องยนต์ครับ
เครื่องยนต์ก็หน้าตาอย่างเงี้ยไม่ใช่ครับอันนี้คือคนนะฮะ ครับและตอนนี้หัวรถคันนี้มาถึง บุญชนะที่ดินแบ่งขายเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วดูซิว่าสภาพหัวรถแบบนี้รถเก่าๆแบบนี้หายากแบบนี้เนี่ยจะต่อยอดทำอะไรได้บ้างพี่บุญชนะจะทำอะไรกับรถคันนี้ต้องติดตามกัน อี พี หน้าครั้งต่อไปครับรับรองว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรกับรถคันนี้แน่นอนและน่าสนใจแค่ไหนอย่าลืมติดตามกันนะครับลาไปก่อน อี พี นี้แล้วเจอกัน อี พี หน้าครับ